สวัสดีค่ะ อิ๋มนะคะ ที่ปรึกษาการขายของ โตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะคะ วันนี้นะคะ อิ๋มพาคุณลูกค้ามาชมรถกระบะสี่ประตูตัวนี้เป็นตัวสูงนะคะ Prerunner นะคะ ของเราจะมี รุ่นเริ่มต้นจะเป็นตัว Entry นะคะ เครื่องยนต์ สองพันสี่ นะคะ ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ แต่ถ้าเป็นเกียร์ออโต้จะเพิ่มไปอีก ห้าหมื่น บาทนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าสนใจเป็นตัว Mid นะคะ อัปเกรดขึ้นมาอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ราคารถนะคะ จะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ต่างจากรุ่น Entry อีก หกหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ ระหว่างรุ่น Entry กับรุ่น Mid นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เดี๋ยวอิมจะพาดูนะคะว่าตัว Entry กับตัว Mid มันต่างกันตรงไหนบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะคะ ด้านหน้า ในส่วนของไฟหน้านะคะ ของตัว Entry กับตัว Mid จะเหมือนกันเลยนะคะ ซึ่งจะเป็นไฟ แอล อี ดี Projector แบบนี้ให้แล้วนะคะ อ่า จะเป็นแบบนี้ให้เลยทั้งสองรุ่นนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างจะเป็นในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ ซึ่งตัว Entry รุ่นเริ่มต้นนะคะ จะไม่มีไฟตัดหมอกให้ แต่ว่าตัว Mid จะมีไฟตัดหมอกให้นะคะ กระจังหน้านะคะ จะเป็นสีดำเงานะคะ ตัดกับโครเมียมนะคะ และมาพร้อมกับสัญลักษณ์ของ โตโยต้า ด้านหน้านะคะ เหมือนกันเลยนะคะ มาดูในส่วนของล้อกันนะคะ ล้อของตัว Entry นะคะ จะเป็นล้อแม็กสีดำแบบนี้นะคะ ขอบ สิบเจ็ด นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของตัว Mid นะคะ จะเป็นล้อ อัลลอยทูโทนนะคะ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ กระจกมองข้างนะคะ จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ปรับและพับแบบไฟฟ้าทั้งสองรุ่นเลยนะคะ ส่วนมือจับนะคะ ก็จะเป็นโครเมียมทั้งสองรุ่นด้วยเช่นเดียวกันเลยนะคะ เดี๋ยวอิ๋มจะพามาดูในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะ โคมไฟท้ายนะคะ จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ เพิ่มในเรื่องของความส่องสว่างนะคะ และสวยงามดีไซน์ให้มีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ส่วนของท้ายกระบะนะคะ สิ่งที่แตกต่างกันระหว่างรุ่น Entry กับรุ่น Mid นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Entry นะคะ สังเกตดูจากมือจับฝาท้ายนะคะ จะเป็นโครเมียมแต่ว่าไม่มีกล้องมองหลังให้นะคะ แต่ถ้าเป็นรุ่น Mid จะมีกล้องมองหลังให้แล้วนะคะ และสัญญาณกะระยะนะคะ ท้าย ตัว Entry จะไม่มีให้นะคะ ตัว Mid จะมีสัญญาณกะระยะท้ายให้สองจุดนะคะ แล้วก็มีสัญญาณมุมกันชนหน้าสองหลังสองนะคะ ตัว Mid จะมีให้นะคะ แต่ว่าตัว Entry เราจะไม่มีตัวสัญญาณตัวนี้ให้นะคะตัวนี้จะเป็นกระบะสูงนะคะ เป็นตัว Prerunner นะคะ กระบะ revo Prerunner นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้า และมีแรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะคะ อ่า อันนี้จะเป็นในส่วนของด้านข้างรถนะคะค่ะ เรามาดูในส่วนของภายในห้องโดยสารของตัว Prerunner สี่ ประตูตัวนี้นะคะ จะเป็นตัว Entry นะคะ ซึ่งเป็นรุ่นเริ่มต้นนะคะ วัสดุในการตกแต่งแผงประตูนะคะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นแบบผ้านะคะ แต่ถ้าเป็นแบบ อ่า รุ่น Mid นะคะ รุ่น Mid จะเป็นแบบบุหนังนะคะ ส่วนกระจกนะคะ จะเป็นไฟฟ้าทั้งสี่บาน บานฝั่งผู้ขับขี่นะคะ จะเป็นแบบออโต้นะคะ และมีการปรับกระจกมองข้างแบบจอยสติ๊กนะคะ หมุนขวาหมุนซ้ายนะคะ สามารถปรับหมุนแล้วก็โยกปรับได้เพื่อความถนัดของคุณลูกค้าเวลามองกระจกข้างนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นในเรื่องของปุ่มควบคุมของวิธีการพับกระจกมองข้างนะคะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของภายในนะคะ ภายในรุ่น Entry ของเราจะเป็นเบาะผ้านะคะ แล้วก็วิธีการปรับเบาะจะเป็นแบบก้านโยกนะคะแบบนี้นะคะ แล้วถ้าเป็นตัวมิดนะคะ ตัวมิดจะเป็นเบาะหนังนะคะ ส่วนวิธีการปรับนะคะ ฝั่งผู้ขับนะคะ จะปรับแบบไฟฟ้านะคะ ของตัวรุ่นมิดนะคะ ส่วนของหน้าจอเครื่องเสียงนะคะ รถ Toyota Revo ของเรานะคะ มาพร้อมกับระบบ T-Connect ที่ลูกค้าสามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชันนี้ เพื่อที่เราจะสามารถทราบ ในเรื่องของตำแหน่งรถเราได้นะคะ แล้วก็ สามารถเชื่อมต่อผ่านระบบ Apple CarPlay และ Android Auto นะคะ เวลาเราขับขี่นะคะ เวลาเดินทางสามารถเปิดเพลง เปิด YouTube นะคะ เพียงแค่คุณลูกค้าเสียบสายนะคะ สามารถยิงขึ้นจอนี้ได้เลยนะคะ ส่วนแอร์นะคะ แอร์จะเป็นแบบปรับมือหมุนนะคะ คันนี้จะเป็นแบบเกียร์ธรรมดานะคะ เกียร์ธรรมดา จะเป็นเกียร์หกสปีดนะคะ มาพร้อมกับโหมดการขับขับขี่นะคะ มีอยู่สองโหมด ก็คือ Eco Mode และ Power Mode นะคะ เพื่อเพิ่มลูกเล่นในการขับขี่ให้กับคุณลูกค้าเวลาขับขี่ในการเดินทางให้มีความสนุกในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นในเรื่องของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยของเรานะคะ จะเป็นแบบ Multifunction นะคะ ซึ่งสามารถควบคุมเครื่องเสียงนะคะ แล้วก็การโทรเข้าโทรออกผ่านพวงมาลัยได้แล้วนะคะ ตัวมิดนะคะ ถ้าตัวมิดนะคะ จะสามารถควบคุมในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์ตรงนี้ได้ด้วยนะคะ หน้าจอจะเป็นแบบ แบบสีนะคะ ออปติตอนนะคะ ของรุ่นตัวมิดนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะคะ เบาะนะคะ เบาะจะเป็นเบาะผ้าแบบนี้นะคะ รุ่นตัว Entry นะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างขวางเลยทีเดียวนะคะ ทำให้ผู้โดยสารด้านหลังเวลาเดินทางในระยะทางที่ไกลนะคะ จะไม่ อึดอัดนะคะ และค่อนข้างที่จะสะดวกสบายในการโดยสารนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นภายในของรถกระบะสี่ประตู Prerunner คันนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้า หลังจากที่อิมได้พาชมเรียบร้อยแล้วนั้นนะคะ ถ้าหากว่าคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะที่จะออกรถกระบะ Revo Toyota นะคะ ทุกรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Prerunner หรือว่าตัวเตี้ย Z Edition นะคะ สามารถที่จะโทรสอบถามอิมได้เลยนะคะ หรือจะแอดไลน์ตามเบอร์โทรศัพท์ของอิมได้เลยนะคะ เดี๋ยวอิมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะคะ เบอร์ของอิมนะคะ จะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า นะคะ ห้า เก้า สี่ นะคะ สอง เก้า หก ห้า นะคะ สามารถที่จะโทรหาเพื่อสอบถามโปรโมชั่นแคมเปญ ในเรื่องของการออกรถวิธีการออกรถหรือว่าจะปรึกษาเคสสามารถสอบถามได้เลยนะคะ เงื่อนไขการออกรถนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ถ้าหากว่าลูกค้าเป็นลูกค้าเก่า โตโยต้านะคะ หรือว่ามีการครอบครองรถยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ เกิน สอง ปีขึ้นไปนะคะ สามารถดาวน์เริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้ผู้ค้ำนะคะ และกลุ่มลูกค้าที่เป็นพนักงานบริษัทนะคะ อายุงาน สอง ปีขึ้นไปเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ต้องใช้ผู้ค้ำนะคะ ดาวน์ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นกลุ่มลูกค้า บุคคลทั่วไปค้าขายรับเหมาสามารถปรึกษาเคสได้ใช้เงินลด ใช้เงินออกรถน้อย หรือว่ามีงบจำกัดก็สามารถออกได้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้ายังไงสนใจยังไงติดต่อสอบถามอิ๋มได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ อิ๋มขออนุญาตพาชมรถรีวิวรถแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าอิ๋มจะมารีวิวรถคันไหนนะคะ คุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้อิ๋มนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปไปด้วยนะคะ วันนี้อิ๋มขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ